พอหล่อโจ๊กลูกสาวออกมาให้ค่ะเดี๋ยวมันไม่เดี๋ยอเออโอเคสวัสดีค่ะ 好了没？拜拜。 สวัสดีค่ะขอบคุณที่เคาเจอเข้าใจให้นะคะขอบคุณที่กดไลค์ให้ค่ะขอบคุณที่เคาเจอเข้าใจให้สองพันหกร้อยไลค์นะคะขอบคุณค่ะเออพอชิ้นสองเนื้พ่อทานนมกับขนมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพ่อแล้วก็ทานกล้วยหนึ่งลูก <laughs> พ่อรอรอโจ๊กจากลูกสาวคนโตนะคะลูกสาวคนโตไปตลาดขายของที่ตลาดแล้วก็เดี๋ยวจะซื้อโจ๊กมาฝากพ่อพ่อพ่อรอกินโจ๊กตอนนี้8ปดโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวก็มาคะ่ะพ,พ่ออยากพ่ออยากไป นั่งข้างนอกป่ะฮะอยากไปนั่งข้างนอกป่ะตอนนี้ฝนตกนะอยากไปนั่งเตียงข้างนอกป่ะไมจบอ่ะใช่อยากไปนั่งเตียงข้างนอกไหมฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะพ่อเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวตั้งขาตั้งกล้องก่อนเดี๋ยวตั้งขาตั้งกล้องเดี๋ยวจะสะเทือนหน่อยนะคะเพราะจะตั้งขาตั้งกล้องงรอก่อน เ,เดี๋ยวพ่อจะไปข้างนอกไปอยู่ตรง,งนี้ <Okay. S 1> เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเอาขาตั้งกล้องลงก่อนเดี๋ยวพ่อจะพ่อจะไปนั่งข้างนอกน,นั่งตรงห้องรับแขกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้อตันต,ตะตเทือนหน่อยนะคะกำลังเอาขาตั้งกล้องลง เดี๋ยวพ่อไม่ต้องรู้เดี๋ยวเดี๋ยวมันเอารถมารับแล้วกันนะไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวมัน